สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอในส่วนของความรอบรู้ข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทำเป็นแนวข้อสอบให้ในคลิปนี้ นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้สอบในส่วนของการรับราชการต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความรอบรู้เหตุการณ์ปัจจุบันของการสอบครูผู้ช่วย นะครับที่จะมาถึงใน ห้วงเดือน <coughs> กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ไปศึกษาและรับชมพร้อมๆกันเลย ข้อที่หนึ่งครับ <coughs> เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการปะทะกันของ อิสราเอลครับ นี่คือชาติที่หนึ่ง แล้วก็กลุ่มติดอาวุธที่มีชื่อว่าฮามาสนี่คือกลุ่มที่สอง ซึ่ง เป็นกลุ่ม อีก รัฐหนึ่งนะครับ เป็นหรือว่าเป็นเชื้อชาติหนึ่ง เหตุเกิดในเรื่องของการปะทะนี้เกิดขึ้นที่ใดนะครับกอไก่บอกว่ากาซาวขอไข่กาเซขอควายกาซ่างองูกาเซีย บริเวณที่ปะทะกันเขาจะเรียกว่าฉนวนครับ คำว่าฉนวนในตรงนี้ก็คือเป็น บริเวณที่มีความขัดแย้งกัน หรือมีความตึงเครียดกันทางด้านการทหาร ตอบ คอควายนะครับ เหตุปะทะกันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสอยู่ที่ฉนวนกาซา นะครับในประเทศ อิสราเอลนะครับแล้วก็อยู่กับรัฐปาเลสไตน์บริเวณนี้เป็นจุดทำสงครามกันเป็นสงครามกลางเมืองครับสงครามในเมืองตัวเองในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาแล้วก็แย่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าเยรูซาเล็มนั่นเองนะครับ มาดูในข้อต่อไปครับสคบครับ <coughs> สคบได้กำหนดระดับของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับหากกำหนดให้เป็นสีแดง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อสคบกำหนดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยจะอยู่ในระดับใดกอไก่คือเฝ้าระวัง นะครับขอไข่คือควบคุมคอควายควบคุมสูงสุดงองูควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ระดับสีก็จะแบ่งออกมาเป็นสีเขียวสีเหลือง สีแสดหรือสีส้มนะครับแล้วก็มาสีแดงแล้วก็สีแดงเข้มสีแดงเฉยๆเนี่ยก็คือควบคุมสูงสุดครับ สีแดงเฉยๆคือควบคุมสูงสุดตัวนี้จะเป็นแดงเข้มนะครับ งองูนี่คือแดงเข้ม อันนี้สีแสดครับหรือสีส้มอันนี้จะเป็นสีเหลืองครับเฝ้าระวัง ส่วนตรงนี้คือสีแดงนะครับนี่คือการ กำหนดระดับพื้นที่ความเสี่ยงของสถานการณ์การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า นะครับให้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยกำหนดโดยสคบ <coughs> ต่อไปครับ นางสงกรานต์ครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นะครับ คือใครนะครับกอไก่คือนาง มณฑาเทวี นะครับ มณฑาเทวีนี้เป็นของวันพุธนะครับ มณฑาเทวีวันพุธ ต่อไปครับ ขอไข่ราชกษัตริย์เทวีนี้เป็นวัน อังคาร มโหธรเทวี เป็นวันเสาร์ครับ แล้วก็พระ โคโคราคะเทวีนี้เป็นวันจันทร์ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ในห่วงของวันสงกรานต์นะครับ จะตรงกับวันอังคาร ดังนั้นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ ราชกษัตริย์เทวีครับ ตอบข้อขอไข่นะครับ ต่อไปครับในส่วนของ เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการศึกษาบ้างนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ประกาศนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่จะมุ่งพัฒนาการศึกษาไทยสู่ความท้าทายและการปรับตัว มีสองอย่างนะครับ มีความท้าทายกับการปรับตัว แล้วทำการสู้กับโควิด สิบเก้า พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อน สี่ นโยบายหลัก ซึ่ง เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ coding ใช่ครับ กอไก่นี่ใช่ coding อ่าเป็นเรื่องของการมีมีการ coding กันในส่วนของการสอนนะครับ ระหว่างครูผู้สอนกันเอง สองครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช่ครับ ตอนนี้กำลังเน้นนวัตกรรมเน้นเทคโนโลยีการสอน การอ่านเขียนเรียนประวัติศาสตร์ใช่ครับ ส่วนที่ไม่ใช่คือ วิศอาชีววิศวกรรมต่อเนื่อง ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นเกษตรนะครับ เกษตรกรรมต่อเนื่อง ไม่ใช่วิศวะนะครับ ดังนั้นตอบข้ององูครับ ในส่วนของเรื่องนโยบายนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบันที่จะออกอีกก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ นะครับ ท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ ก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนใหม่ แต่ก็นโยบายก็จะออกมาเรื่อยๆยังไม่นิ่งนะครับ แต่นี้ก็คือเป็นนโยบายที่เกริ่นไว้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่จะต้องพูดถึง นโยบายสี่หลักนะครับครับการขับเคลื่อนสี่นโยบายหลักก็คือมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าคลิปต่อไปนะครับ ถ้าสมมติว่านโยบายมันใกล้ๆนโยบายการศึกษานะครับ ที่จะใกล้ๆในส่วนของการสอบครูผู้ช่วยและเดี๋ยวจะนำมาเสนอใหม่นะครับ วันนี้เอาไปเท่านี้ก่อนเนาะ มาดูในส่วนต่อไปครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่คำขวัญวันครู วันครูของทุกปีก็จะตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมนะครับ ในปีนี้ครับพระท่านพล เอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ ได้ให้คำขวัญประจำวันครู นะครับ ว่า ครูวิถีใหม่ ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ ในข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่คำขวัญวันครูตอบข้อ คอควายเลยครับ ตอบข้อคอควายนะครับ ไม่ใช่คำขวัญวันครูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ หรือบางทีเขาก็อาจจะ ช้อยก็จะยาวหน่อยก็คืออาจจะเป็นครูวิถีใหม่ใส่ใจที่ท่านสร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ อาจจะมาแก้ตรงส่วนคำว่า คุณธรรมประจำชาตินะครับ แล้วก็ช้อยก็จะยาวขึ้นหน่อย อะไรประมาณนี้นะฮะที่ในเรื่องของการออกข้อสอบแบบนี้เนาะ มาดูในส่วนวันต่อไปครับ วันต่อไปก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำไมครูก๊อฟเอาเรื่องคำขวัญมาออกครับ เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับหลาย สนามสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบพนักงานราชการนะครับสอบกพหรือว่าสอบท้องถิ่น วันคำถ้าเกี่ยวกับครูเนี่ยต้องพูดถึงคำขวัญวันครูคำขวัญวันเด็กแน่ๆนะครับดังนั้นจึงเอามาไว้ดีกว่าไม่ออกไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นความรู้แต่ถ้าออกก็ถือว่าเป็นแต้มของเราเนาะข้อใดไม่ใช่คำขวัญวันเด็กสองห้าหกสี่ครับ กอไก่เขาบอกว่าเด็กไทยวิถีใหม่ ต้องวิถีใหม่ครับ รวมไทยสร้างชาติใช่ครับ ด้วยภักดีถูกต้องครับ มีตรงนี้จะกลายเป็นมี คุณธรรมตอนนี้นะครับ มีคุณธรรมนะครับไม่ใช่มีจริยธรรมดังนั้นข้อที่ไม่ใช่คือข้อ งองูครับ ข้ององูนี้ไม่ใช่คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งให้ไว้โดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรี คนปัจจุบันของประเทศไทยนะครับ มาดูต่อไปครับ องค์การยูเนสโกฮะ องค์การยูเนสโกประกาศให้วันใดเป็นวันสำคัญสากลโลก แสดงว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเป็นสากลของโลกเรา นะครับโลกของเราก็จะ มีความสันติสุขหรือหรือต้องการสันติสุขหรือสันติภาพของโลก นะครับไม่ให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันดังนั้นในส่วนของ เรื่อง ที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยพ้นจากความทุกข์จะต้องเกี่ยวกับวันที่พระพุทธเจ้านะครับ ตรัสรู้ได้หลักธรรมแห่งการพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่ วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นก็คือวัน วิสาขบูชา วันวิสาขบูชาของทุกปีเนี่ยองค์การยูเนสโกประกาศให้เป็นวัน นะครับสำคัญสากลของโลกครับเนื่องจากว่าเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ก็คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในการตรัสรู้นั้นก็คือเป็นการหาความจริง นะครับในการหลุดพ้นจากความทุกข์โลกของเราเนี่ยก็ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจาก ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในโลกนี้หรือว่าข้อพิพาทต่างๆอยากจะให้โลกเกิดสันติสุขมากที่สุด ตอบข้อขอไข่นะครับ ต่อไปครับเมเดย์วันเมเดย์ตรงกับวันใดครับ เมเดย์ นะฮะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ ซึ่งนานมาแล้วแหละนะครับครูก๊อฟก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นที่ชาติใดเนาะเป็นในส่วนของ แรงงานครับเป็นในส่วนของแรงงานเนี่ย นัดรวมตัวกันหยุดงานครับ นัดรวมตัวกันหยุดงานไม่ไปทำงานครับ ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคมของ ทุกปีวันนี้จึงเรียกว่าวัน แรงงาน เมเดย์ก็คือวันแรงงานนั่นเองนะครับ วันที่สองเมษายนก็เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยนะครับ วันที่หกก็เป็นวันหกเมษายนก็คือวันจักรี เนาะวันที่สิบ พฤษภาคมของปีนี้ นะครับก็คือ วันพืชมงคลนะครับ นะแต่ของทุกปีนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าวันที่สิบพฤษภาคม ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเป็นวันพืชมงคลนะครับ มาดูโครงการของรัฐบาลครับ โครงการใดนะครับของ รัฐบาลเนี่ย นะครับในเรื่องของ การเยียวยาผู้ประกันตน เป็นการเยียวยานะครับโครงการนี้ซึ่งเป็นตระกูลชนะของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่หนึ่งเลยครับกอไก่หมอชนะ ขอไข่ไทยชนะคอควายเราชนะงองูชัยชนะ โครงการนี้ไม่มีนะครับชัยชนะของ รัฐบาลรัฐบาลไม่ได้กำหนดโครงการที่มีชื่อว่าไทยชนะขึ้นมา มีนี่ครับหมอชนะไทยชนะเราชนะ เป็นโครงการเยียวยาประกันตนของรัฐบาลนะครับตอบข้อ คอควายครับเราชนะเป็นผู้ประกันตนตาม ประกันสังคมนะครับ เป็นเยียวยากับผู้ประกันตนตามตามระบบประกันสังคมส่วนไทยชนะนี้เป็นเรื่องของ การ หาข้อมูลนะครับหรือว่าระบุข้อมูลว่าได้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปใช้ บริการในพื้นที่ สาธารณะ นะครับอย่างไรหรือเปล่า นะครับส่วนหมอชนะก็คือเป็นการ ระบุเกี่ยวกับความเสี่ยง ของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ละแต่ละท่านนะครับว่าเดินทางไปยังพื้นที่ใด นะครับสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงหรือว่าบุคคลที่ ติดเชื้ออะไรเงี้ยนะครับเป็นการระบุตัวตนนะครับว่าผู้ติดเชื้ออยู่บริเวณนี้บริเวณนี้นะครับ ต่อไปครับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับย่านทองหล่อครับซึ่งเป็นคลัสเตอร์ ขั้นรุนแรงนะครับเกิดขึ้นในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง นะครับ ประมาณช่วงเดือน เมษายนนะครับต้นต้นเดือนเมษา เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่านทองหล่อครับในสถานบันเทิงและสายพันธุ์ที่มาระบาดในช่วงนั้น นะครับ อังกฤษเข้าไทยแล้ว แอฟริกาเข้าไทยแล้วอินเดียเข้าไทยแล้วแต่บราซิลยังไม่เข้านะครับณ ณวันนี้ครูก๊อฟอัดคลิปนะครับก็คือวัน เสาร์ที่ยี่สิบเก้านี้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์คลัสเตอร์ที่เกิดที่ย่านทองหล่อก็คือ เป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ก็ทำให้ผู้คนติดเชื้ออย่างง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไม่แสดงอาการ นะครับ แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้ วงการบันเทิง นะครับ หรือว่าวงการตลกก็ต้องเสีย ตลกมืออาชีพไปหนึ่งท่านนะครับ ก็คือนักคอมเนาะที่เรารู้จักกันดี นะครับ ก็เกิดจากนี่แหละครับคลัสเตอร์ทองหล่อนี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์อังกฤษ แล้วก็ประชาชนก็ติดเชื้อกันง่ายพอสมควรนะครับ วันหนึ่งเนี่ยหลักพันสองพันสามพันเลยก็ว่าได้ นะครับ แล้วก็ทำให้ แพร่ไปยังในส่วนของเรือนจำด้วยนะครับ เรือนจำก็ติดโควิดกันเนี่ย นะครับ นี่คือคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นย่านทองหล่อแล้วก็เป็น สายพันธุ์อังกฤษนะครับ ต่อไปครับ การรัฐประหารนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ ข้อใดถูกต้อง เป็นการรัฐประหารที่ประเทศเมียนมา เกิดการรัฐประหารที่ประเทศเมียนมานะครับ ยึดอำนาจของ อ่า พรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีนะ ดังนั้น เมียนมาเนี่ยมีมาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นต้องดูว่ามันตรงกับใคร อูองซานนี้ไม่ใช่ครับ อูองซานนี้เป็นพ่อขององซานซูจีนะครับ ท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วก็จอคยอโคโคนี้เป็น อ่าถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเมียนมานะครับ มินทูอองนี้ไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะ แต่ว่ามินอองไลน์นี้คือผู้ ก่อการรัฐประหารนะครับ ตอบข้ององูนะครับ เราอย่าไปดูคำว่าองซานแล้วกาเลยนะครับ ซึ่งองซานก็เกี่ยวข้องกับ แต่ต้องเป็นองซานซูจี ซึ่งเป็นบุตรสาวของนายพลอูองซาน นะครับ เพราะว่ายึดอำนาจพรรค เอ็น แอล ดี จากนางองซานซูจีไป นะแต่ว่าข้อที่กอไก่เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นนางองซานนะครับ เป็นอูองซานก็คือ นายพลอูองซานพ่อของนางองซานซูจีนั่นเองครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีหลายประเทศครับส่งยานอวกาศไปดาวอังคารครับ เพื่อที่จะไปสำรวจไปวิจัยนู่นนี่นั่นครับ ประเทศใดไม่เกี่ยวข้องกับการสำรวจในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะฮะ ตอบ รัสเซียครับ รัสเซียไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสำรวจดาวอังคารตรงนี้เลย นะครับ ที่มีบทบาทก็คือ องค์การนาซานะครับของสหรัฐอเมริกาที่ทำการ ส่งหุ่นยนต์เข้าไป ในเขาเรียกว่าไปเหยียบผิวพื้นผิวดาวอังคารได้ ส่วนจีนก็ส่ง ยานอวกาศขึ้นไปนะครับ แต่ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังเป็นการส่งไปเพื่อ โคจรรอบ ดาวอังคารอยู่ นะครับ ยังไม่ ยังไม่ลงจอดเนาะ ดังนั้นข้อกอไก่ขอไข่งองูนี่เกี่ยวข้องกับดาวอังคารในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เจ้าภาพโอลิมปิกครับ โอลิมปิกจัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ครับ แต่ต้อง จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ในส่วนของ โอลิมปิกนะครับ จัดจะจัดขึ้นในประมาณช่วงช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศที่เป็นเจ้าภาพคือประเทศ ญี่ปุ่นครับ ต่อพ่อขอไข่นะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เจ้าภาพฟุตบอลโลกครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเป็นรัสเซียนะครับที่เป็นเจ้าภาพซึ่งออกข้อสอบมาด้วยนะครับตรงนั้น แล้วก็ในปีหน้าครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เจ้าภาพฟุตบอลโลกครับอาจจะออกข้อสอบด้วยเช่นกันครับเพราะเนื่องจากว่าเจ้าภาพปีนี้เป็นเอเชียครับ เจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นชาติทางเอเชีย ประเทศที่เป็นเจ้าภาพก็คือ กาตาร์ครับตอบข้อกอไก่ เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับ ประธานอาเซียนครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ การเป็นประธานอาเซียนนี้เราจะนับคล้ายๆกับปีงบประมาณของราชการไทยเลยนะครับ ก็เริ่มจาก สามสิบ เออประธานประธานโทษครับ เริ่มจาก หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพัน อ่า สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่ก็คือเป็นประธานอาเซียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานอาเซียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือบรูไนครับ บรูไนดารุสลาม การ ให้ ผู้นำแต่ละชาติเป็นประธานอาเซียนเนี่ยจะมีวาระหนึ่งปีนะครับ วาระในการดำรงตำแหน่งจะดำรงหนึ่งปี แล้วก็เรียงลำดับนะครับ เรียงลำดับตาม อักษรภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้ชื่อประเทศเป็นการเรียงนะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง ชาติต่อไปก็จะเป็นแคนโบเดียก็คือกัมพูชานะครับ